Nemo Shop บริการขายสัตว์เลี้ยงและไอเทมต่างๆใน Build a Zoo มีทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งผลไม้แล้วก็มีไข่ด้วยนะ และยังมีบริการกด game pass ไม่ว่าจะเป็น map Build a Zoo หรือว่า map อื่นๆอีกมากมายเลย ทั้งถูกและไวแอดมินบริการดี ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน และตอนนี้เราก็อยู่กันใน map Build a Zoo กันอีกแล้วนะครับทุกคนและในวันนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับผมก็จะมานะครับผมแจก Code ทั้งหมดนะครับทุกคนที่ยังใช้ได้อยู่ในตอนนี้นะครับทุกคนก็ใครที่ยังไม่ได้ใส่เนี่ยนะครับก็ไปใส่กันด้วยนะก่อนที่จะอัปเดตฮาโลวีนวันที่ 18 นี้นะครับทุกคนแล้วก็มี Code ลับด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะเป็น Code อะไรนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะฮะก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนใครที่กดได้ทุกคนขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go โอเคก็ไม่ได้เข้า Build a Zoo มาเท่าไหร่วะไม่ได้เข้ามาตั้ง 3 วันนะครับคนดูคือผมไม่ได้เข้ามาเลยนะครับแล้วผมก็ได้ไปรวบรวม Code ที่ยังใช้ได้เนาะเผื่อมีผู้เล่นใหม่ที่มาเล่นนะครับที่ยังไม่เคยใช้ Code แล้วก็เป็น Code ลับนะครับทุกคนที่จะใส่ได้ในวันฮาโลวีนก็คือหลังอัปเดตไปแล้วนะครับทุกคนถึงจะสามารถใส่ Code นี้ได้แอดมินก็ได้ทำการให้มาก่อนนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็น Code อะไรนะแต่ก่อนไปผมขอพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับคือผมได้ไปอ่านนะครับทุกคนในเกมนะครับไม่ใช่สิใน Discord ของผู้พัฒนามันมีคน ticket แผงผู้พัฒนานะครับแล้วให้ปลดแบนมันนะครับเนื่องจากมัน dupe ไข่ไปแต่มึงมาขอให้แอดมินเนี่ยปลดแบนมึง มึง dupe ไข่ไปโอ้ผมนี่งงเลยนะครับทำแบบว่าผิดกฎเกมแล้วมึงยังไปขอให้เขาปลดให้อีกโอ้โหผมละจื้นจริงๆนะมันก็กล้านะครับผมก็ยอมใจมาเลยนะฮะโอ้โห ticket ไปเพื่อปลดแบนหน่อยผมแค่ dupe เองผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมแค่ dupe ไข่ทำไมต้องแบนโอ้โห โอ้แบนอะดีแล้วนะครับมึงไป dupe ไข่นะมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรนะครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราเนี่ยก็เริ่มแจก Code กันเลยดีกว่านะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็ให้ดู Code ลับก่อนละกันนะครับ Code ลับก็เป็น Code นี้นั่นเองโอเคเรามาที่ร้านค้านะวิธีใส่ Code นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะฮะ นี่เลื่อนลงมานะครับผม นี่นะทุกคนคือ Code ลับคือ Code ฮาโลวีน1018นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวก็สามารถใส่ได้ตอนที่หลังจากอัปเดตไปแล้วนั่นเองนะเพราะรอวันที่18เนาะใกล้แล้วนะครับผมก็แบบโอ้โหตั้งตารอเลยอยากรู้ว่ามันจะมีอะไรเข้ามาบ้างแต่เห็นเขาบอกว่าเป็นอัปเดตใหญ่เลยนะนี่ต้องรอดูโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มไล่ Code เลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมก็ถ้าไม่ลืมนะครับถ้าไม่ลืมวงเล็บผมจะทิ้ง Code ไว้ให้ใต้คลิปนี้หรือถ้าแบบไม่ได้ทิ้งไว้ทุกคนก็ค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆใส่ตามกันเนาะไปเลยโอเค Code แรกนะครับก็เป็น Code นี้นะครับผม 3xkk อันนี้นะครับกดแรกไปปุ๊บนะครับผมทุกคนก็จะได้นะครับผม ticket นะฮะในการสุ่มมานั่นเองนะครับอันนี้เนาะโอเคไปเราใส่ต่อนะฮะ Code ต่อไปก็เป็น ticket เหมือนกันนะครับผมนี่นะครับเริ่มอันนี้ก็ ticket นะครับทุกคนแล้วก็ Code ต่อไปก็เป็น ticket นะครับนี่3 Code นี้จะเป็น ticket หมดเลยเริ่มนะฮะโอเคแล้วก็ต่อไปนะครับผมก็เป็น Code เก่าที่ยังสามารถใช้ได้อยู่นะตอนนี้ โอเคปรึบ delay gift นี่นะฮะโอเค1โอเคอันที่2นะครับก็เป็น Code นี้นะครับผม 60k CCU 919 โอเคกดแรกป๊าบเข้าไปสวยฮะ ต่อไปครับผมนี่นะฮะเป็น Code นี้ 50k นะครับผมเปิบนี่นะครับก็จะได้ไข่พวกอันต้าอะไรมานะโอเคใส่ไปต่อครับผม Code มีชื่อว่า Zoofish นะครับ829แลกไป Code ต่อไปนะครับผมเป็น Fix Error นะฮะ Fix Error 819อะไรคือ 819วะผมเห็นเนี่ย829 819คืออะไรวะงงนะครับหรือว่าเดือนก็ไม่รู้แบบว่าเดือน8วันที่19อะไรอย่างนี้หรือเปล่าโอเคต่อไปนะครับผมเป็น Bug Fix นะฮะใส่ไปเลยแมะเขาให้นะครับโอเคต่อไปนะครับเป็น Code นี้นะครับ U2CA โอ้โห Code ก็มั่วเหมือนกันนะเนี่ย โอเคปรึบนะครับผมใส่ไป Code ต่อไปก็ได้ไข่เหมือนเดิมนะครับเป็นไข่ hyper ใส่ไปนะฮะแล้วก็ Code สุดท้ายนะครับเป็น Code นี้นะฮะเปิบใส่ไปนี่นะครับทุกคนก็คือ Code ทั้งหมดที่ใช้ได้นะครับก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตวางไข่เลยผมรำคาญลูกศรนะฮะวางไปให้เบิร์ดเลยนะครับผม อ๋อนี่ไข่ทะเลนะฮะ hyper วางนะครับผมปรึบนะครับแล้วก็นี่ โอ้เดี๋ยวนี้ดีนะครับใส่ Code ปุ๊บได้เงินมาตั้ง 200,000 ตอนที่ผมเล่นนะฮะโอ้โห ไม่ได้เลยนะอุ้ยปลดล็อกสายพานหายากก่อนโอ้โหเดี๋ยวนี้แบบถึงจะสามารถเอาได้โอเคแต่ช่างมัน นะครับเฮ้ยแต่สายพานหายากแพงไหมนะเดี๋ยวนะสายพานไม่ธรรมดาปลดล็อก 4,000 แล้วก็สายพานหายาก 200,000 ปุ๊บโอ้โหแล้วเงินเหลือ 80,000 ก็คือปลดล็อกได้เลยอ๋อแต่ก่อนปลดล็อกได้ตั้งแต่เริ่มนะครับกรุณาทำแบบฝึกหัดเอากูไม่ทำตรงไหนโอ้ช่างมันแล้วกูไม่ปลดล็อกแล้วฮะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยลองสุ่มอันนี้ดูแล้วกันนะครับได้มาทั้งหมด23อันนะครับเดี๋ยวดูว่าเราจะได้โดมหรือเปล่าหรือว่าสัตว์ 0.5 หรือเปล่า มาเรามาลุ้นกันนะฮะไปเลย let's go หมุนปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหได้ฟักความเหรียญทอง ไม่ได้เลยเลยจริงเว้ย ดูซิว่าเราจะเกลือไหมนะครับไปหมุนทีละ3โอเคขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากๆที่มาเกมนี้ก็ยังเกลือโอ้โหฟักความเร็วมันมาเยอะนะนี่เดี๋ยวมันก็ 1% มา 30% นะครับก็คือเยอะสุดในนี้นะฮะโอ้โห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดี ดีนะครับไม่มีโดมไม่มีอะไรออกเลยดีนะครับดีจังเลย โอเค มันไม่ออกจริงนะนี่เปิบเปิบเปิบโอ้โห เฮ้ยไม่มีอะไรออกเลยอันเนี้ย 1% เนี่ยเอ้ยแต่ว่าได้เบ็ดนะฮะได้เบ็ดเปิบเปิบเปิบเอ้ย เวอร์น่ะ ทำไปเล่นไม่ได้เลยเลย เฮ้ย เอาดีๆอีกอันนึง เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยดวงกูไปไหนหมดเดี๋ยวนะ คือผมได้แต่เบ็ดนะครับ อะไรกันเนี่ย ทำไมกูได้แต่เบ็ดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคือเมื่อกี้ก็23อันเลยนะหรือผมต้องแบบว่ากดแบบ10ทีเดียวว่ามันถึงจะโชคดีแต่ก็ไม่เกี่ยวนะเฮ้ยอะไรอ่ะดวงโคตรกึ่มนะครับโอเคก็ Code ที่ใช้ได้ทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับทุกคนก็มีประมาณนี้ก็อย่าลืมติดตามนะครับอัปเดตกันด้วยนะเดี๋ยววันที่18เราก็มาเจอกันนะครับเดี๋ยวยังไงผมอาจจะไลฟ์เนาะแต่ก็เดี๋ยวดูก่อนถ้าไม่ไลฟ์ก็คือกูขี้เกียจนั่นแหละนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเดี๋ยวถ้ามี spoil อัปเดตอะไรมาเดี๋ยวผมก็มาทำให้ละกันโอเคทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม